สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบลายดอกปีบแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ แบบประหยัดริบบิ้นกันด้วยนะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 30 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออกดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน เสร็จแล้วเราก็จะจับกลีบริบบิ้นให้เข้ามุมนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานนะคะของเส้นที่4เราจะนับมา3ช่องนะ1 2 3นี่นะคะจับริบบิ้นหมุนมาเลยแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังแล้วก็ม้วนกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่3นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมเอากลีบริบบิ้นตัวนี้นะคะสวมเอากลีบด้านข้างนี้นะ แบบนี้นะคะแล้วก็กดลงไปนิดนึงจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกปีบแบบไม่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ